หนึ่งความฝัน หนึ่งจินตนาการ หนึ่งความเพ้อเจ้อ ถ้าเราพูดและทิ้งสิ่งที่เราพูด ถ้าเราพูดแล้วเราทิ้งสิ่งที่เราฝัน ถ้าเราพูดแล้วเราก็ทิ้งไว้กลางทาง มันก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อไปวันๆ แต่ถ้าเราใช้สิ่งที่เราคิดว่ามันเพ้อเจ้อ และเราลงมือทำในสิ่งที่เราฝัน เราค่อยๆสร้างสิ่งที่เราเป็น เราก็จะมีสิ่งที่เราจับต้องได้ ณ วันนี้เราอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ณ วันนี้สิ่งที่เราฝันมันอาจจะไกล แต่ถ้าเราลงมือทำตลอดระยะเวลาที่เราค่อยๆเดิน ที่เราค่อยๆสร้าง คุณเชื่อเถอะค่ะว่าความฝันของคุณจะเป็นจริง และความฝันของคุณจะเป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ฝันอะไรเลย และคุณไม่มองอะไรเลย สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณเป็น ก็จะไม่สามารถทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ คุณก็จะย่ำอยู่กับที่เดิม คุณจะมองภาพแต่ภาพเดิม และคุณก็จะไม่สามารถทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าความฝันของคุณมันสามารถเป็นไปได้ คุณก็แค่เรียบเรียงสิ่งที่คุณทำ เรียบเรียงสิ่งที่คุณจะเป็น เดินไปตามฝัน ให้มันเป็นจริงให้ได้ อย่าคิดว่าความฝันของคุณเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้ มันก็จะลบหายไป และเป็นแค่คำว่าเพ้อเจ้อจินตนาการไปวันๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา มันจะเป็นจริงได้ จงเชื่อและลงมือทำ และมันจะเป็นจริงในสิ่งที่คุณฝันได้จริงๆค่ะ พี่นารี โค้ชนารี ปั้นนักขายติดปีก ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สร้างฝัน สร้างอนาคตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้จงได้นะคะ ด้วยตัวเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ